สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ อันนี้กะแม่ใหญ่เองค่ะทุกคนค่ะ อัน มากินข้าวค่ะพี่น้องก็ว่าสิบ่ถ่ายคลิปลงและล่ะ อืม แต่ก็ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวเด้อค่ะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง อันทางพู้นแหละอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ทางติดชายแดน พี่น้องเฮาเด้อค่ะ ให้อันอยู่รอดปลอดภัยสุผู้สุคนให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อค่ะ บุญรักษาเด้อพี่น้องเด้อ รวมถึงทหารชายแดนทุกนายทุกหน่วยทุกเหล่านะคะ ขอให้อันคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองให้ปลอดภัยให้แคล้วคลาดเด้อพี่น้องเด้อสาธุ อันแม่ใหญ่ก็บ่ได้อั่นไปซอยอิหยังเพิ่นนะคะ แต่ว่าขอส่งกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเฮาบ่ปกติ ได้ยินแต่อั่นพระเพิ่นเว้าแต่ตะกี้นะคะ หลวงพ่อหลายๆองค์ก็ออกมาบอกอยู่ เรื่องสงครามข้อยก็คิดแต่ว่าอื้อหรือว่าหลวงพ่อเพิ่นเว้าเรื่องสงครามอยู่ต่างประเทศน้อวะฟังหลวงพ่ออั่นรูปหนึ่งเพิ่นเว้าก็คิดอยู่นะคะเพิ่นบอกว่าเออมาบ้านเด้อสิเกิดสงครามนั่นนู่นนี่ ก็บ่คิดว่าอั่นจะเกิดเร็วๆนี้นะพี่น้องอืมแม่ยุงกินแล้วพาเขาไปเก็บผักตำบักหุ่งดอดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกิน ไปปิดบักหุ่งอยู่ข้างเรือนมาตำตำแบบบ่เผ็ดเด้อค่ะ ใส่บักพริกห้าหน่วยบ่อยากกินเผ็ดพี่น้องเอ้ยอืมมาละ อยู่คันหัวอืมแม่ใหญ่ก็ติดตามข่าวสารตลอด ตื่นมาก็จับโทรศัพท์มาเบิ่งข่าวสารโลดพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดแหน่ อืม ญาติแม่ใหญ่ที่เป็นทหารเพิ่นก็อันนี้คือกันนะคะ พี่น้อง ตุยคือกัน ผู้หนึ่งญาติฝั่งอั่นตาทวด เป็นทหารคือกันพี่น้องบ่เคยเห็นก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เคยได้ยินแต่ตาทวดเว้าให้ฟังแต่กี้สมัยสงคราม อืม สมัยแต่ก่อนนะคะ อันนี้มาเจอกับเจ้าของ รู้สึกว่าบรรพบุรุษเฮาเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นรักษาอั่นชาติบ้านเมืองไว้ให้ลูกหลานเฮานะคะ ได้มีแผ่นดินอยู่พี่น้องเอ้ย อืมแลกมาด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง มื้อนี้เข้าใจแล้ว เนื้อหาในเพลงชาติไทย เข้าใจคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม ขนาดมดแดง ไปต้องฮังมันเนาะพี่น้อง มันยังออกมาสู้ปกป้องเพื่ออั่นนางพญาแล้วก็ไข่ของมันเนาะลูกหลานมันเนาะ เฮาเป็นคนแท้ๆเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องปกป้อง แผ่นดินเกิดที่เฮาอยู่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเฮาเบิ่งข่าวแชร์ข่าว เฮาก็เบิ่งว่า อันใดข่าวจริง อันใดข่าวปลอมเด้อพี่น้องเด้อ อืม เช็กเบิ่งดีๆก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนแชร์ออกไป แต่ว่าได้ยินว่าอั่น มันไปตก ระบูดมันไปตกอยู่อั่น อยู่ลาวแม่นบ่พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง พวกนั้นก็ออกมา บอกว่าเป็นลูกหลงว่าติ มันบ่หลงดอกนะ มันบ่หลงเพราะชาติดอก กินข้าวพี่น้อง กินข้าวปุ้นบ่แม่นข้าวดอกแต่ตำบักหุ่ง กินไปก็คิดไปนำบ้านนำเมือง อืม ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทำนี่นะคะ